ถ้าพูดถึงแฟนมีตนะครับก็ ดีใจฮะดีใจที่ทุกคนชอบเพราะว่าอย่างที่บอกว่า โชว์เนี้ยพวกเราแบบตั้งใจ ทำกันมากๆคือตั้งแต่การเลือกเพลงการแบ่งท่อนอะไรมาวิเคราะห์ไปดูแบบไปดู ref ว่าแบบอยากให้มันออกมายังไงอะไร คนละ ref คนละ ref ไม่ใช่ ref ref
อ๋อ
ref
อันนี้เราเดบิวต์เป็นตลกละ
อ๋อ reference
reference ครับผม
ก็ จริงๆเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่พวกเรามองว่ามันมี meaning ซ่อนอยู่ในนั้นเนาะเพราะว่าน้ำปิงเองก็
ครับ
แทนตัวเองกับพี่ๆว่าเป็นกระต่ายตลอดเหมือนเรามองเห็นภาพตัวเองเป็นกระต่ายอะไรเงี้ยแล้วแบบเพลงนี้มันพูดถึงแบบงานเต้นรำบนดวงจันทร์อะไรเงี้ยครับคืนพระจันทร์เต็มดวงอะไรเงี้ยเราเลยแบบว่า remind ว่าเอ้ย จริงๆแบบ คืนนั้นก็น่าจะมีเป็ดด้วยใช่ไหมล่ะที่แบบเจอกับกระต่ายในงานเต้นรำอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มากกว่าแค่ พวกเรามาร้องเพลงแล้วกันแบบว่า
ครับ
เราไม่ได้อยากมาแค่ร้องเพลงให้เพราะแล้วมันจบไปแต่ว่ารู้สึกว่าเราเลือกในสิ่งที่มันมี meaning ที่คนที่ดูโชว์แล้วเขาได้คิดต่อว่ามันคืออะไรแล้วคิดต่อว่าเฮ้ยมันมีเขาเรียกว่า Easter egg อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่หลายๆคน get ในสิ่งที่เราพยายามจะสื่อแล้วมันถูกบอกต่อเนาะด้วยอะไรต่างๆ ก็ดีใจที่โชว์ที่เราตั้งใจมันถูก appreciate โดยพี่ๆแฟนคลับอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมาก
จริงๆทำไมถึงเป็นเพลงนี้เพราะว่าทั้งคู่ชอบเพลงนี้หรือเปล่าหรือว่าชอบในความหมายของเพลง
จริงๆหลายอย่างมากครับมันหลายแบบหลายองค์ประกอบมากๆตั้งแต่ เสียงร้องใช่ฮะตั้งแต่เสียงร้องตั้งแต่แบบเนื้อหาความหมายของเพลงรวมถึงแบบ เราคิดว่าถ้าเราขึ้นโชว์เนี่ยภาพมันจะออกมาเป็นยังไง ใช่ฮะก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ ค่อนข้างมี detail ค่อนข้างเยอะแล้วก็ท้าทายกับเรา ก็เลยเลือกเพลง
part คู่ก็โชว์ดีไปแล้ว part เดี่ยวก็ไม่แพ้กันเลย
ครับผม
อ่ะให้พูดของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นยังไงเอาพี่เก่งพูดของน้ำปิงก่อน
ของน้ำปิงเหรอฮะ
เออ
ก็จริงๆแล้ว น่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นในตัวของน้ำปิงแต่มันมีอยู่ ลึกๆอาจจะยังไม่ได้เห็นครับก็น้องก็เป็นตัวของน้องดีก็ เก่งสำหรับเก่งชอบนะมันดู
ชอบอะไรคะ
นะชอบลายเต้นของเขา
ชอบอะไรอ่ะ เต้นยังไงฮะ
แล้วเป็นยังไงคะ
นะ ไม่ใช่ว่า
คุณอยู่หลังประตูคุณเห็นได้ไงอ่ะ
เห็นสิ ผมแอบมองอยู่
แอบส่องปะเนี่ย
ผม แอบส่องตาแมวอยู่
โอ้แอบส่องตาแม
ตาแมวที่ติดตรงประตูอะ
ว
คือโดยปกติเราเคยเห็นน้องเต้นแบบนั้นไหมหรือว่าจริง
ปกติแล้วนะครับ ส่วนมากผมจะเห็นนะแต่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็น ครับผมเป็นอีกมุมหนึ่ง
ฮะ จริงเหรอ
จริง
ไม่เห็นพี่หญิงก็ไม่เห็นเถอะ
อันนี้ขิงปะเนี่ย
ฮะ
อันนี้ขิงปะเนี่ย
เรียกว่าข่าดีกว่า
โอ้
ครับผม
ยอิจฉาพี่เก่งเหลือเกิน
อ่ะแล้ว part ของพี่เก่งอะคะน้ำปิงว่าไงบ้าง
ก็ ก็กลับมาที่เรื่องเดิมคือในตอนเลือกเพลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงของน้ำปิงหรือของพี่เก่งหรือเพลงคู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันมีคอนเซปต์ของมันละกันมันเหมือนกับการแบบ อย่างเพลงโต๊ะริมที่เขาเลือกเนี่ยเขาก็เลือกในตอนที่เขาก็อยู่กับเราเหมือนแบบช่วยกันคิดอะไรเงี้ยครับออกไอเดียแล้วก็รู้สึกว่า เราในฐานะที่เคยเล่น MV มาก่อนแล้ว ตัวเราเองก็มีความเกี่ยวข้องกับ MV พี่เขาก็อยากจะร้องเพลงนี้แบบว่าที่เป็นเพลงของพี่นนทนนท์อยู่แล้วแล้วก็มีน้องอยู่ใน MV นั้นด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่า มี story อยู่ในนั้นแล้วมันมีความเชื่อมโยงกันที่แบบเป็น hint ต่อๆไปที่มันจะต้องเป็นโชว์ที่เชื่อมกันอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า แบบพี่เขาน่ารักอะไรเงี้ยที่ตัดสินใจเลือกเพลงนี้มาจริงๆเขาร้องเพลงอื่นก็ได้ที่มันแบบโชว์พลังเสียงแบบมังกรพ่นไฟได้เลยอ่ะแต่ว่า เขาก็ไม่ได้เลือกเป็น choice นั้นแต่เลือกเป็น choice นี้ที่มันแบบสื่อมาถึงแบบบางสิ่งบางอย่างที่เราเกี่ยวข้องกันด้วยหรือว่าแบบอะไรก็ตามเลยรู้สึกว่าเป็นเพลงที่มี story มากๆสำหรับเขาเขาบอกว่าตอนที่เขาร้องอ่ะเขาหันมาดูประตูด้วยแต่ไม่มีใคร get สมิดา
ไม่มีใคร get ตอนซ้อมมือผมหันมาตรงประตูไงแล้วผมก็ถามแบบพี่ๆ
เออ
choreograph ว่าพี่ๆแบบโอเคไหมพี่ๆเข้าใจไหมที่ผมพยายามจะสื่อว่าผมอ๋อผมหันไปหาน้องอะไรแบบเนี้ยแต่พอมาจริงไม่ค่อยมีใครพูดถึงซีนนี้เลยซีนที่ผมหันไปเขาเรียกว่าผมหันไปหาทีมงานหรือเปล่าอะไรแบบ
จริงๆต้องมีคนแบบแอบเปิดประตูออกมาดูหรือเปล่า
ก็ผมบอกให้เขาว่าพี่ก็เคาะประตูห้องเอ้ยประตู ที่น้ำปิงซ่อนอยู่ซิอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เขาก็เงียบ ก็เราก็รออยู่เอ๊ะประตูเราจะมีใครมาเคาะหรือเปล่านะประตูสีชมพูมันก็ดูเงียบๆก็เลยแบบเออไม่เป็นไรก็อยู่ข้างหลังก็เห็นว่า ร้องเพลงออกมาอย่างดีก็สบายใจแล้วครับ
แต่อีก moment อีกหนึ่ง moment ที่น่าคือน้องน้องเนยทุกคนไม่รู้จริงๆถูกไหม
น้องเนย
เซอร์ไพรส์มากอะอันนี้ไม่รู้จริงๆคือ ด้วยความที่พอมันเป็น fan meet ของ gen 3เนี่ย มันเป็น fan meet ที่ พวกเราได้ทำงานกันแค่ในบ้านอะไรเนี่ยก็ไม่คาดคิดว่าจะมีแบบ พี่ๆแขกรับเชิญมาจอยด้วยอะไรแบบเนี้ยพอน้องเนยโผล่ขึ้นมาโอ้ตกใจ
มีคน react แรงอยู่นะเห็น
อะไรฮะ
react แบบโห มาจริงๆอะไรอย่าง
ครับ
ไม่เพราะว่าจริงๆเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเรา
งี้
gen 3เนี่ยเป็น gen ที่น้องใหม่มากๆแล้วก็เราไม่ได้
เป็นน้องใหม่มาก
เป็น gen ที่เขาเรียกว่าอะไรไวรัลมากขนาดนั้นหรือเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ๆครับ ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการที่น้องเนยมาโผล่เป็นแขกรับเชิญพิเศษ
เป็นเกรซ ครับ
ใน meet เนี้ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามากเพราะว่าน้องแบบ
ใช่ดีใจมากๆครับ
famous อยู่แล้วแล้วตารางน้องก็ไม่ใช่แบบว่ามันจะง่ายๆอ่ะการที่เขามาโผล่ตรงนี้เราก็ดีใจแล้วก็คิดถึงน้องด้วยคิดถึงน้อง
ง่ายๆเนาะ
ครับ
เนยมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือถ้ารู้ว่าจะมาโผล่อย่างเงี้ย
เออจะยังไง
ทำไมเราจะเตรียมอะไร
จะซ้อมเต้นก่อน นี่จะเต้นเพลงน่ารักไหมไม่รู้เวอร์ชันรถแห่เลยเต้นให้แรงแต่ว่าพอเราห่างหายจากการเต้นเพลงน้องเนยไปนาน มันเต้น ว่า ก็ดีใจมากๆที่แบบน้องมาหากันครับ
แต่ก็เป็น fan meet ซ้อน fan meet เพราะว่าทุกคนจับมือ
ครับ
เดี๋ยวจับมือกับน้อง
มี จับมือกับน้อง
เออ ได้เห็นไหมได้เห็นว่าน้องได้ขึ้นไปนั่งดูทุกคน
เห็นนะ
เห็นครับเห็นครับ
ตลอดนะ
เห็นนะ
เออนั่งเฝ้าแบบ
น้องน่ารั
ที่แรกเก่งก็ว่า
ก
เลย
ใครเพราะเก่งแบบมองไม่ค่อยชัดเนี่ยสายตาเก่งมันไม่ค่อยดีใครอะใช่หรือเปล่าใช่น้องเนยอ๋อน้องเนยไปนั่งมองอยู่ข้างบน
เนี่ยไม่น่ารักเนาะ
น่า
น่า
น้องรอ
รัก
รักมาก
ลูกบอลพวกเธออยู่นะ เธอโยนไม่ถึงสักทีน้องรอลูกบอลน้องรอลูกบอล
อะไรนะ โอ
มัน้
ขอโทษด้วยฮะ
ไม่ใช่ใครก็ได้จริงครับพี่เก่งยังทำไม่ได้เลยแต่คนเดียวได้ทำได้คือโทมัส
เออ
โทมัส
สามารถโยนขึ้นไป
เคลี้ยงไปขึ้นบนเหรอ
ใช่ใช่โยนขึ้นไปข้างบนได้ซึ่งไม่งงว่าทำได้ยังไงแต่ก็แน่นอนว่าคนนั้นเขาเป็นเจ้าชายแห่งวงการกีฬาอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะมี
ใช่
muscle ที่แบบออกแบบมาเพื่อการเหวี่ยง
เออ
ใช่
อะไรเงี้ยครับก็เลยโอเคก็ถ้าใครทำได้ก็ให้เขาทำไปเลยเราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แต่ใน part ของคู่เธอก็จริงๆมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะแม้ซีรีส์มันยังไม่ได้ถูก on air แต่กระแสตอบรับต่างๆเยอะมากเธอคือในคอมเมนต์เราก็เห็นชื่นชมเป็นไงบ้างแบบมันคุ้มกับความเหนื่อยที่เราทุ่มเทกันมาตลอดอ่ะ1
โอ้ขอบคุณ
ปีที่ผ่านมา
จริงๆขอบคุณพี่ๆมากๆนะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้การ support ที่ผ่านมาในปี 2024 ด้วยคือเดี๋ยวจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมัน มาจากพี่ๆทุกคนมาจาก partner มาจากคนรอบข้างมาจากพี่ๆลูกค้าทุกคนที่น่ารักกับเก่ง-น้ำปิงมากๆนะครับก็ เข็มจีราวิมานหนามดูมันดิทุกอย่างเลยมันคือน้ำปิงด้วย พี่ๆเพื่อนๆรอบข้างด้วยมัน impact ต่อเก่งมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับก็
ใช่
ฝากทุกคน support ต่อในปี 2025 ด้วยครับ
ก็จริงๆพวกเรา Gen 3ก็ เขาเรียกว่าเติบโตมาตั้งแต่ DMD เนาะจนถึงมีปล่อย pilot อะไรเงี้ยจริงๆพวกเราก็รู้สึกว่าเราก็เต็มที่มาตลอดทุกโปรเจกต์ มากๆอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งตอนที่เราจบเรียลิตี้เราก็ยังเราช่วงนั้นเราก็ยังไม่ค่อยมีงานเลยเนาะเราก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าแบบว่าเราไม่ค่อยได้ออกมาทำงานเลยอะไรเงี้ยจนทุกวันเนี้ย หลังจากอะไรก็ตามที่มันส่งเสริมเกื้อหนุนกันมาหลายๆ เหตุปัจจัยเนี่ยก็ทำให้เราแบบได้มีงานเยอะขึ้นได้พบกับพี่ๆเยอะขึ้นได้ถูกค้นพบโดยคนอื่นข้างนอกเยอะขึ้นแล้วก็ได้มีหน้าไปอยู่บนป้ายที่แบบใหญ่ขึ้นหรือแบบที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าแบบเฮ้ยเด็กต่างจังหวัด2คนจะทำได้อะไรเงี้ยวันนี้เราก็ทำได้ก็ค่อนข้างมีน้ำตา
โอ้แต่จริงๆหลายๆคนที่เป็นหม่ามี้พวกเธอก็แอบยิ้มนะแล้วก็มีความสุขที่ความสำเร็จของเธอมันประสบความสำเร็จจนถึงตอนนี้
แต่ว่าก็ ใจมาก
โอ้อ่ะคราวนี้ค่ะ
ๆแล้วแอบยิ้มไหม
เอางี้พูดได้เหรอ เริ่มร้องไห้ฉันเห็นเธอจริงๆอันนี้พูดตรงๆในวันแฟนมีตจริงๆคือพวกเธอน่ารักไงแฟนๆเขาก็ต้องรักพวกเธอพวกพี่ก็ต้องรักพวกเธอเหมือนกัน
<laughs>
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
หนูก็รักพวกพี่เหมือนกัน ครับ
ใช่
365 วัน
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยอ่ะคืออยากจะบอกว่าทุกเทศกาลหรือทุกทุกๆวันสำคัญนะทุกคนล้วนแบบ ใส่ใจจริงๆอ่ะ detail จริงๆโปรเจกต์ทุกอย่างแบบทำยิ่งใหญ่ ไม่แพ้แบบทุกคนเลยอ่ะลูกพญานาคหมื่นอ่ะคือยอมไม่ได้
ใช่ใช่ถึงแม้ว่า
ครับผม
เราจะยังไม่ได้มีแบบ ตัวซีรีส์หรืออะไรให้ทุกคนได้ดูเป็นชิ้นเป็นอันเนาะแต่ว่าเราขอบคุณมากๆกับทุกโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอใดๆ หรือว่าโปรเจกต์ออนไลน์หรือตัดต่อกราฟิกหรือตัดต่อ TikTok ใดๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทำให้เก่ง-น้ำปิงมาเสมอก็ไม่มีวันนี้สำหรับเก่ง-น้ำปิงเหมือนกันถ้าไม่มีทุกคนครับ
ไงเธอ
ลูกค้าครับเข้าได้ครับปีนี้
เออยังว่างอยู่นะ
ยังว่างอยู่ครับผม บนสินค้าแบบขาดอะไรกิมมิกก็
เออ
เอาหน้าพวกเราไปใส่ได้ฮะเข้าได้อีกครับ
ใช่ก็รับหมดนะครับ
ใช่
เป็นงานเต้นเต้นหน้าฮ้าน
รับหมด
เต้นหน้าแห่นาคเต้นงานวัดงานวาอะไรได้หมดเลยนะครับ
ครับ
หรือว่าจะเป็นตัว product เวชภัณฑ์เครื่องสำอางสกินแคร์อาหารเครื่องดื่มอะไรได้หมดเลยเพราะเรายังพร้อมทำหน้าที่ แต่ว่าอันดับแรก ขอไปถ่ายซีรีส์ก่อนแต่ว่าช่วงนี้ติดต่อมาได้เลยครับ
ติดต่อมาได้
ซีรีส์ on ปุ๊บเราขายดีไปด้วยกัน
ซีรีส์ปีนี้ไหมคะบอก
ปีนี้ครับปีนี้แน่นอนครับใช่
ปีนี้ครับปีนี้ครับ ติดต่อมาได้เลย มีลูกค้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ